ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Aem Tan Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการดูดวงความรักให้กับผู้ที่เกิดราศีเมษนะคะ ประจำเดือนธันวาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ราศีเมษคือผู้ที่เกิดตั้งแต่ สิบสาม เมษายน ถึง สิบสี่ พฤษภาคมนะคะ ท่านที่มีลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์อยู่ในราศีเมษก็สามารถดูได้ ช่องนี้จะอิงในเรื่องของโหราศาสตร์ไทยนะคะ ท่านที่ดูในเรื่องของศาสตร์ตะวันตกก็ดูควบคู่กันไปได้นะคะ เป็นแนวทางเนาะ เหมาะสำหรับคนแบบโสด มีคนคบคนคุยสถานะไม่ชัดเจน สำหรับท่านที่มีคู่รักที่ดีอยู่แล้ว ก็สามารถดูได้นะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางเพื่อความเพลิดเพลินเพื่อความสนุกสนานนะคะ เป็นไกด์ไลน์ในชีวิตเนาะ การอ่านไพ่เป็นแบบโดยรวมนะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าเป็นของคนใดคนหนึ่งนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น อย่าเอาไปตัดสินใดๆทั้งสิ้น เพราะว่าเราไม่ได้ดูเป็นการส่วนตัวนะคะ บางครั้งมันอาจจะเป็นแบบ vice versa หรือเป็นการสลับกันก็ได้ระหว่างคนที่เรากำลังคบกำลังคุยอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเนาะอย่าไปซีเรียสอะไรกับมันมากนะคะ ดูเพื่อแบบความสนุกสนานเท่านั้น บางเหตุการณ์มันอาจจะเกิดหรือไม่เกิดกับเราก็ได้ หรือบางทีมันอาจจะ ตรงแค่บางช่วงบางเวลาแค่นั้นเองนะคะ อยากให้ทุกท่านแบบดูเพื่อความที่แบบ ไม่อคติหรือดูแบบเพื่อให้สบายใจนะคะ ตรงนี้ ขอบคุณมากๆนะคะ ทุกท่านที่เข้ามาชมมาฟังขอบคุณทุกกำลังใจ แล้วก็ยินดีต้อนรับสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่ แล้วก็สวัสดีนะคะ ชาวส่องของราศีเมษนะคะ ยินดีต้อนรับเช่นกันนะคะ เอาละเพื่อเป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยว่าสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของราศีเมษตอนนี้เป็นยังไง แล้วก็แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ในเดือนธันวาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะเป็นยังไงบ้างเรามาดูกันเลยเนาะ อาจจะมีเสียงดังรบกวนหน่อยนะ คนทำคลิปอยู่ติดถนนนะคะ หรือบางครั้งอาจจะมีน้องแมววิ่งผ่านยังไงต้องขออภัยนะคะ อ้าวไพ่เปิดละ ความรักความสัมพันธ์นะคะ ของคนที่เกิดราศีเมษนะคะ ช่วงนี้เป็นยังไง มาดูกันเลย ราศีเมษนะคะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณอยู่ในสถานการณ์แบบกลืนไม่เข้าคายไม่ออกหรือเปล่านะคะ หรือบางทีอาจจะเจอในเรื่องของรักทางเลือก รักทางตันหรือเปล่า ใครคนใดคนหนึ่งที่คุณสานสัมพันธ์อยู่นะคะ เขาอาจจะมีครอบครัวแล้วหรือไม่ หรือตัวคุณเองก็ได้นะ เป็นการสลับกันก็ได้ ตอนนี้คือเลือกไม่ถูกเลยว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้นะคะ ถึงแม้ความรักความสัมพันธ์มันอาจจะหวานแหวว มันอาจจะถูกใจ แต่มันอาจจะไม่ถูกที่ไม่ถูกเวลานะคะ ตรงนี้เนาะหรือมีการเริ่มต้นนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ใหม่ๆนะคะ บางคนเนาะ เจอทางโลกออนไลน์ เจอในเรื่องของการแนะนำ เจอเรื่องงานเลี้ยงงานแต่ง เจอจากการทำงานนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณนะคะ มันเหมือนกับว่ามันเหนื่อยในเรื่องของการสื่อสาร เหนื่อยเรื่องของระยะทาง บางคนอาจจะดีลกับคนต่างชาติก็ได้ ต่างชาติต่างศาสนา ต่างถิ่นต่างแดน ต่างอำเภอ ต่างจังหวัด เป็นคนที่มีโปรไฟล์ดี ทำงานเกี่ยวกับการสื่อสาร การศึกษา ทำงานเขาเรียกว่าไงอ่ะ อยู่ในองค์กร มีหน้ามีตานะ คนคนนี้นะคะไม่ว่าสถานะทางสังคมสถานะทางการงานการเงินก็ถือว่าโอเคนะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์มันเหมือนว่าเหนื่อยที่ผ่านมาอาจจะทำแบบ ให้คุณรู้สึกว่าความหวังครั้งนี้มันเหมือนลิบหลี่บางคนอาจจะมีในเรื่องของการพูดคุยกันเรื่องของงานเลี้ยงงานแต่งงานสังสรรค์ต่างๆว่าเราน่าจะมีสิ่งนี้เกิดขึ้นแต่สุดท้ายมันอาจจะยังจัดไม่ได้เนื่องจากว่าอุปสรรคในเรื่องของการเดินทางในเรื่องของการสื่อสารหลายๆอย่างรวมกันเนาะทำให้ความรักความสัมพันธ์มันเหมือนเกิดการน้อยใจนะช่วงนี้นะคะทำให้อีกฝ่ายรู้สึกน้อยใจว่าเอ๊ะ แล้วตกลงความรักความสัมพันธ์ของเราอ่ะมันจะเป็นไปในทางที่ดีไหมหรือว่ายังไงเอ่ยนะคะเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของไพ่ขยายกันดีกว่าเนาะว่าแต่ละใบอยากบอกอะไรในสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณราศีเมษนะคะไพ่ใบแรกเราจะดูในเรื่องของ Eight of Pentacles หนึ่งเหรียญนะคะเข้ามาบอกอะไรในความรักความสัมพันธ์ของคุณในครั้งนี้นะ มาดูกันนะ เข้ามาบอกอะไร The Sun นะคะ คุณรักกับคนที่อายุน้อยกว่านะคะเป็นเด็กกว่านะคะหรือคุณเด็กกว่าเขาก็ได้นะคะตรงนี้เนาะความรักความสัมพันธ์มันเหมือนเต็มที่อะเต็มเปี่ยม รักกันมากชอบกันมากเหมือนว่าบางสิ่งบางอย่างมันมีอะไรที่คล้ายๆกันนะคะตรงนี้นะความรักความสัมพันธ์เพิ่งก่อตัวขึ้นเนาะตรงนี้นะคะสี่ไม้เท้าเข้ามาบอกอะไรในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะสี่ไม้เท้าเข้ามาบอกอะไร หกดาบนะคะ อุปสรรคก็คือว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะมีครอบครัวหรือแต่งงานแล้วหรือมีตัวจริงอยู่แล้วนะในความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้เนาะทำให้มันเจออุปสรรคหลายๆอย่างนะคะไม่ว่าจะการสื่อสารการพบเจอนะคะ สองดาบเข้ามาบอกอะไรในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะสองดาบอยากบอกอะไร Tower ระวังในเรื่องของการตัดสินใจการทะเลาะเบาะแว้งนะถึงแม้คุณจะรักกันมากก็จริงนะคะจะมีบางสิ่งบางอย่างทำให้อีกฝ่ายรู้สึกว่า มันสุดๆแล้วนะบางทีอาจจะบล็อกกันเลยก็ได้นะคะหรือตัดขาดกันไปเลยก็ได้เนื่องจากว่าเลือกไม่ได้เขาเรียกว่ารักพี่เสียดายน้องนะตรงนี้นะคะตัดสินใจไม่ได้นะคะในความรักเนาะ มาดูหน่อยว่า เก้าไม้เท้านี่อยากบอกอะไรในความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะเก้าไม้เท้าเข้ามาบอกอะไรนะคะเก้าถ้วยค่ะตรงกันเลยนะคะ ถึงแม้มีความรู้สึกความรักความสัมพันธ์ที่เต็มเปี่ยมนะคะเหมือนกับว่ารักกันมากแต่มันยังขาดการเติมเต็มอีกหนึ่งถ้วยอีกหนึ่งไม้เท้าจะครบสิบนะคะเพราะฉะนั้นเจออุปสรรคในความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะระยะทางแล้วก็เวลาการสื่อสารของคุณมีปัญหาแน่นอนนะคะ Hierophant เข้ามาบอกอะไรในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ระหว่างคุณสองคนนะคะ Hierophant เข้ามาบอกอะไร เจ็ดดาบใครคนใดคนหนึ่งอาจจะคิดแบบว่าเขาเรียกว่าไงอะ ไม่เหมือนเดิมหรือบางคนอาจจะไปรู้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งทำอะไรลับหลังหรือเปล่าหรือตัวคุณทำอะไรลับหลังเขาหรือเปล่าตอนนี้นะคะกำลังวิงวอนกำลังอ้อนวอนต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะว่าถ้าความรักมีปัญหาขอให้เขาจับได้หรือถ้าความรักมีปัญหาจะได้เกิดปัญหาอุปสรรคอะไรเลยนะคะเป็นการขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ต่อมานะคะ เจ็ดไม้เท้าอยากบอกอะไรในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้เนาะนะคะมาดูซิ Justice เป็นไพ่ในเรื่องของการตัดสินใจ อุปสรรคต่างๆว่าจะเป็นการเดินทางว่าจะเป็นในเรื่องของพันธะหัวใจนะกำลังตัดสินใจนะตอนนี้ว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้นะคะราศีเมษมันเหนื่อยนะในความสัมพันธ์ในครั้งนี้เนาะนะคะทั้งระยะทางทั้งความรู้สึกนะอาจจะไม่เหมือนเดิมตอนนี้นะคะเรามาดูหน่อยว่าแล้วแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของคุณอ่ะมันจะจุดจบยังไงเดือนนี้นะคะราศีเมษนะ มันจะออกมาในรูปแบบไหนนะคะสรุปแล้วนะถ้ามีปัญหาแบบนี้ แป๊บหนึ่งนะคะ กาแฟอย่าดื้อลูก ความรักความสัมพันธ์นะคะเดือนนี้มันจะออกมาในรูปแบบไหน อย่างที่บอกเนาะคุณน่าจะรักต่างอายุรักทางไกลกันนะคะ เอ่อหน้าไพ่บ่งบอกได้เลยว่าคุณจะเงียบกันไปสักระยะหนึ่งแต่คุณก็อาจจะกลับมาคุยกันไพ่ Infinity ไพ่ The Strength แล้วก็ประกอบกับเรื่องหกถ้วยความรู้สึกความสัมพันธ์เก่าๆมันจะย้อนกลับมานะคะความรักเก่าย้อนกลับมามีการคืนดีกันค่ะทะเลาะกันแค่ไหนก็คืนดีกันกำลังหาโอกาสกำลังแบบดูว่าจะเข้าทางไหนจะประนีประนอมยังไงนะคะตอนนี้เนาะเขารู้สึกดีกับคุณมากๆคุณก็ยังรอคอยเขายังให้โอกาสมันเป็นความสัมพันธ์ที่ต่างคนต่างโหยหานะกำลังจะคุยในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์กำลังจะคุยเรื่องบ้านกำลังจะคุยในเรื่องของที่อยู่อาศัยกันกำลังคุยในเรื่องของการลงทุนร่วมกันนะคะเพราะฉะนั้นมีการกลับมาหากันนะเดือนนี้นะคะเนาะนะคะให้อภัยก็กลับมาหากันได้นะคะระวังในเรื่องของการพูดประชดประชันนะคะเดือนนี้นะคะคุณก็อีโก้สูงเขาก็อีโก้สูงเพราะฉะนั้นความรักความสัมพันธ์นะดูดีๆอะไรที่พอยอมได้ก็ยอมแต่สุดท้ายคุณกับเขาก็เลิกกันไม่ได้เพราะว่าไพ่มันเหมือนว่าเป็นไพ่แบบ คู่กันมาเลยอะ The Strength กับเอ่อหกถ้วยเนี่ยมันเหมือนว่าเป็นการย้อนกลับคนรักเก่านะคะเป็นการย้อนกลับในเรื่องราวเก่าๆคนเก่าๆนะคะตรงนี้คุณอาจจะรู้สึกแบบเหนื่อยใจแต่ถ้าถ้าเกิดว่าคุณคิดว่าคุณมั่นใจว่าคนคนนี้แหละเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณนะคะก็อย่าปล่อยมือเขาแล้วก็พยายามแบบประคับประคองไปให้ได้นะคะเพราะว่าเดือนนี้ต่างคนต่างโหยหาต่างคนต่างคิดถึงแต่ว่าไม่มีใครบอกในเรื่องความรู้สึกสุดท้ายนะคุณกับเขาก็ได้กลับมาคุยกันเหมือนเดิมเลิกกันไปก็ได้กลับคืนมานะคะบางคนอาจจะว่าเลิกไปนานแล้วนะเดือนสองเดือนเดี๋ยวจะมีเรื่องราวของลมพัดหวนนะคะตรงนี้เนาะเอาละค่ะ เดือนนี้นะราศีเมษนะ ยังไงก็ตามนะคะ ห่างกันแค่ไหน ลมก็พัดหวนให้คุณกับเขาได้กลับมาเจอกันเนาะตรงนี้เป็นในเรื่องราวของแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ ก็เป็นแนวทางเท่านั้นนะ ทุกคนอย่าไปยึดติดนะ มันอาจจะไม่ตรงกับใครนะคะ ตรงนี้นะ ก็อยากจะให้ทุกท่านเนาะตัดสินใจด้วยตัวเองไพ่ก็เป็นแค่แบบส่วนหนึ่งในการดำเนินชีวิตเท่านั้นนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามาชมมาฟังขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ถ้าเกิดว่าดูแล้วชอบอยากติดตามคลิปกันต่อไปนะคะ ก็สามารถกดติดตามกดกระดิ่งกด subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจและเป็นค่าครูให้กันได้นะคะ ตรงนี้นะคะ ก็ต้องขออภัยที่แบบดูแล้วไม่ถูกใจท่านเนาะอย่างที่บอกว่าเป็นดวงโดยรวมยังไงก็ต้องขออภัยนะคะ เอาละนะคะ กาแฟอย่าดื้อเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะราศีเมษนะนะคะ ตรงนี้เนาะเดือนนี้ลมพัดหวนนะคะ เจอกันใหม่ค่ะ